มาโรงพยาบาลจะมาโรงพยาบาล บีบีมานำ มีหน่อยเจ็บหลาย อยู่ไม่ได้แล้วมันเป็นก้อนกลมใหญ่มาก มาพบหมอจักหมอสิว่างใดคือเสมาเอาแต่ยาอยู่นี่ก็บ่จัก เดี๋ยวใครว่ากันนะจ๊ะ หาหมอก่อนกินข้าว บ่ค่อยถนัดจ้ะ กินผักกับบ่ได้นะยำแห้งบ่ได้เลยนะคะมาเจ็บแห้งนะคะ เป็นมาอาทิตย์หนึ่งแล้ว มันบ่หายก็เลยต้องหาหมอแล้วยามันเป็นแห้ง พอมันไข้ขึ้นมาบักง่ายเลย เดี๋ยวค่อยว่ากันนะจ๊ะ รอวนไปค่ะคิวที่62นะคะ จะได้61 61กันนั่งอยู่ครึ่งชั่วโมงนะคะ รอวนไปค่ะ ไหนเกินแล้วเกินครึ่งชั่วโมงแล้วนั่งคอยเนี่ย คอยลงไปนั่น ถ้าตรวจป่านนี้ก็ไม่เหลืออะไรแล้วลำไส้ใหญ่ไม่เหลือแล้วตอนนี้ ก็จะถึงคิวเราเนี่ย รอไปค่ะเดี๋ยวจะได้ข่าวนะคะว่าเป็นจังใดนะคะ เสียเลือดไปแล้ว เสียแล้วก็นั่งคอย เพราะว่า ยังไม่รู้เลยผลจะออกมาแบบไหนจะให้ไปไหนต่อ จะให้ไปเอายามากินหรือจังไหนกันแน่คือเงียบเงียบกันเนาะ นั่งรอตรวจกันนานแล้วตรวจแล้วแล้วก็ยังรออีกอยู่ นี่แหละ อดทนค่ะเจ็บเท่าไหร่ก็ทนมาแล้วหมอมาแล้ว จ้า ได้ยาแล้วได้เพนิซิลลินนะคะเพนิซิลลินหลังจากตรวจเลือดไปแล้วนะคะแล้วก็ต้องเช็คขี้ตรวจขี้เจ้าของอีก3 มื้อนะคะเอาใส่ขวดมาส่งหมอนะคะแล้วก็กลับมาตรวจค่าเลือดใหม่เพราะว่าค่าเลือดมันรู้สึกจะผิดปกติจ้ะ โรงพยาบาลอาทิตย์หน้าเจอกันเอาขี้มาตรวจนะคะเขาให้เครื่องเขาให้แนว ตรวจเช็คขี้เก็บขี้3 วันนะคะ แล้วก็เพนิซิลลินไปกิน7 วันวันละ3 เวลาเนาะค่ะแล้วก็มาตรวจค่าเลือดใหม่เพราะว่าค่าเลือดรู้สึกว่ามันผิดปกติมาก มันขึ้นตัวแดง เพนิซิลลิน
Midsommar. No vodka.
Cannot drink
กินไม่ได้เหรอ
มันเข้ากันไม่ได้อีกงดสิเหล้าอ่ะไม่ได้กินงั้นกูก็ยังไม่กินยาสิทนไปก่อน การท่อบดอนเฟอร์เรสตันนะเพนซิลินเฟิร์ดดิกาเฟิร์ดเซนเบริยันเอฟเตมิส้มมา อะไรฮู มีการต่อรองด้วยนะ <laughs> ดีนะซื้อยาพารามาด้วยเมื่อกี้ <laughs> ลางสังหรณ์กูซื้อยาพารามาด้วยดีนะเนี่ย เป็นไงบอกกันเข้าให้กินละ7 มื้อกินเหล้าว่าได้ได้แล้วแหงสิมากินยาใส่มิดส้มมาเขาฉลองกันมาสั่นเออก็สั่นข่อยก็ทนเจ็บไปก่อนสั่น ใช่ไหมฟี่ ทนเจ็บไปก่อนเว้ย2 วัน 3 วันวันที่ 4ค่อยกินแล้วกันเริ่มต้นยาวันอาทิตย์แล้วกัน อ๋อ Kan ta det lördag, söndag början. Söndag, måndag, tisdag, lämna bak i 24, eller hur? เก็บขี้ก็สิเก็บวันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารแม่นบ่ล่ะกินยาก็สิเริ่มกินวันอาทิตย์ตัว วันศุกร์วันเสาร์ก็สิกินเหล้าก่อนตัวแม่นบ่ล่ะก็กินพาราไปก่อน Köpa någonting. ไผสิ kan berätta. Jag hann inte berätta. Kan gå i för kan jag inte hålla namn. จอดอย่างเดียวโดยสิทอหยังกระดักกระดอแท้นั้น สิซื้อไม้จิ้มฟันอันหนึ่งซื้อถุงยางอันหนึ่ง ต้องรายงานก่อนติ เดี๋ยวไปซื้อของกันเด้อพี่น้องเด้อ